นายพลเดช ปิ่นประทีปประธานคณะอนุกรรมการคณะที่ 2 ค่ะได้เป็นประธานการประชุมหารือเพื่อรับฟังแล้วก็สอบถามติดตามผลสัมฤทธิ์โครงการยกระดับคุณภาพการผลิตและการแปรรูปสินค้าเกษตรให้ได้มาตรฐานสากลและศูนย์สร้างนักตัดนักคัดทุเรียนมืออาชีพรวมถึงมาตรการเพื่อเตรียมการรองรับปัญหาการส่งออกผลไม้ของจังหวัดในปี 2565 ในโอกาสเดินทางมาติดตามผลสัมฤทธิ์แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติโดยมีนายสุพจน์ พูดเกียรติขจรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีผู้แทนภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมซึ่งการติดตามประเด็นการเกษตรคณะกรรมาธิการตสรวุฒิสภานะคะได้มีการกล่าวชื่นชมการทำงานของทีมเล็บเหี่ยวพิทักษ์ทุเรียนไทยสวพ.6 ในการทำงานอย่างเข้มแข็งเพื่อป้องกันและสกัดกั้นทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ท้องตลาด จนได้รับคำชื่นชมถึงคุณภาพของทุเรียนไทยนอกจากนี้ยังได้ติดตามการอบรมการสร้างนักคัดนักตัดทุเรียนมืออาชีพที่มีผู้สนใจเข้ารับการอบรมแล้วก็ผ่านการอบรมเกือบ 200 คน และในอนาคตอยากให้มีผู้เข้ารับการอบรมเพื่อให้มีความรู้ด้านนี้อีกจำนวนมากเพื่อทำให้คุณภาพของทุเรียนดีที่สุดครองใจตลาดปลายทางค่ะ ขณะที่ห้องประชุมสื่อสารชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายณรงค์สหเมธาพัฒน์กรรมาธิการหัวหน้าคณะได้เป็นประธานติดตามผลสัมฤทธิ์การดำเนินการเกี่ยวกับการจัดการศึกษาปฐมวัยยุทธศาสตร์ชาติที่ 3 ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ประเด็นการพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิตแผนย่อยการพัฒนาเด็กตั้งแต่ช่วงการตั้งครรภ์จนถึงปฐมวัยโดยพบว่าที่ผ่านมาท้องถิ่นจังหวัดจันทบุรีนะคะรับผิดชอบศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 132 แห่งและปีที่ผ่านมากระทรวงมหาดไทยได้กำหนดให้มีการประเมินศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบ จังหวัดจันทบุรีก็สามารถคัดเลือกแล้วก็มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบครบทั้ง 10 อำเภอ 10 แห่ง และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 เองก็มีการขับเคลื่อนโรงเรียนที่มีการจัดการศึกษาระดับปฐมวัยจำนวน 78 โรงเรียนนะคะ ปัจจุบันการเรียนระดับปฐมวัยมีการใช้การเรียนการสอนแบบมอนเตสซอรี่โดยมีโรงเรียนวัดแสลงเป็นต้นแบบแล้วก็มีการเรียนโดยใช้บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเข้ามาช่วย 100% ด้วยค่ะ